EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ EnviTopics by pthansatith ครับ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมกันบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำท่วมในต่างประเทศ ซึ่งเขาก็มีวิธีการแก้ปัญหาในแบบของเขานะครับ ซึ่งข่าวนี้ก็มาไม่ไม่นานมานี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ Somerset Floodplain Plan will boost Rivers Biodiversity จาก บี บี ซี ดอท คอม นะครับ ก็เป็นเป็นเหมือนพื้นที่หนึ่งใน ยู เค นะครับ สหราชอาณาจักร เขาก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วมของเขาโดยการทำ floodplain floodplain เนี่ยแปลเป็นไทยอาจจะแปลว่าเป็นที่ราบลุ่ม ซึ่งความหมายจริงๆของที่ราบลุ่มก็คือเป็นที่ต่ำที่อยู่ข้างๆกับพวกแม่น้ำครับเป็นริมตลิ่ง ซึ่งสมัยก่อนก็อาจจะมีน้ำขึ้นน้ำลงเป็นปกติบ้าง ก็อาจจะมีท่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางที่ก็แปลเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยว่าเป็นน้ำท่วมนะ แต่จริงๆแล้วภาคกลางทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลผ่านเนาะ เป็นแม่น้ำสายหลักที่ผ่าตั้งแต่เหนือลงมาสู่อ่าวไทยนะครับ อันนี้เป็นเป็นของประเทศไทยเนาะ จริงๆแล้วสมัยก่อนนะครับก็คงมีน้ำท่วมปกติแหละ แต่ว่าเราด้วยความที่ว่าเราสร้างเมืองสร้างอะไรนะครับ พื้นที่ที่เคยเป็นป่าที่เคยเป็นดินที่ ชะลอน้ำหรือว่าหน่วงน้ำไว้ได้เนี่ยมันกลายเป็นคอนกรีต ซึ่ง สมัยก่อนอาจจะไม่ได้มีการ วางแผนระบบ กักเก็บน้ำไว้ใต้ดินหน่วงน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนสมัยนี้ที่มีกฎหมายรองรับ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเนาะ ก็ทำให้ ปริมาณที่น้ำควรจะกักเก็บได้หรือหน่วงได้เนี่ยมันหายไป แล้วทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ไม่จบสิ้นนะครับจนถึงทุกวันนี้ อันนี้ก็อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะที่ที่ผมวิเคราะห์มาก็น่าจะเป็นประมาณนี้ อาจจะฟังมาจากที่อื่นด้วยผสมๆกันนะครับ หลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับไอ้วันนี้มาเล่าข่าวของที่ สหราชอาณาจักรนะครับที่อังกฤษเขามีวิธีการจัดการที่น่าสนใจแล้วก็มาเป็นหัวข้อข่าวในวันนี้นะครับ เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางชีวภาพด้วย ซึ่งผมก็อยากจะพูดเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่แล้วก็ ถือว่าเป็นเหมือน ultimate goal เลยนะ คือ climate change ก็เรื่องนึงแต่สุดท้ายแล้ว climate change มันก็จะนำไปสู่เรื่อง biodiversity นี่แหละ เพราะเราต้องการจะรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตเอาไว้เพื่อรักษาสมดุลทางสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือเขามีโปรเจกต์ที่จะฟื้นฟู พื้นที่ตรง Somerset ตรงนี้นะครับ โดยการเชื่อมต่อแม่น้ำที่เคยต่อกันนะเหมือนเขาคงทำสิ่งปลูกสร้างบางอย่างขัดขวางเอาไว้ทำทางน้ำนะครับให้มัน เพื่อที่จะควบคุมการไหลของน้ำครับแต่นี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วจะ restore ก็คือจะจะฟื้นฟูมันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้แหล่งน้ำแล้วก็ที่ราบลุ่มตรงนี้เนี่ยมันมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ แม่น้ำที่ว่าก็คือแม่น้ำแอลเลอร์ในโซเมอร์เซต ซึ่งเป็นที่แรกของ ยู เค เลยที่ทำโครงการลักษณะแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาได้ทำการทดสอบทดลองเอ่อ method หรือว่าทฤษฎี มาก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการย้อนกลับ ผลกระทบที่เราได้เคยทำไว้ โดยการฟื้นฟูแม่น้ำดังกล่าว โปรเจกต์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เรียกว่าเป็น Stage Zero หรือ Stage ศูนย์ แล้วก็ Scale Up ไปถึง สิบห้า เอเคอร์แล้วนะครับ ทั้งแม่น้ำแล้วก็พื้นดิน Stage ศูนย์นะครับ ก็เป็นการเชื่อมแม่น้ำที่เคยตัดขาดเข้าด้วยกันเหมือนเดิม เป็นการ Reset Process ต่างๆ ทางธรรมชาติ ให้แม่น้ำเลือกเส้นทางที่เขาจะไปเองนะครับ ว่าเขาจะไหลไปทางไหน การที่เราได้วางแผนทั้งทิศทางการไหลของแม่น้ำไปถึงพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเนี่ยเราคิดมาหมดแล้วเนี่ยเป็นการสร้าง resilience หรือว่าความยืดหยุ่น แล้วก็เป็นการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กับพื้นที่บริเวณตรงนี้ ก็ได้มีการขุดดินถมดินต่างๆให้พื้นที่มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้การไหลมันเป็นไปตามธรรมชาติมากที่สุด และได้มีการวางแผนที่จะปลูกต้นไม้ท้องถิ่นกว่า สองหมื่นห้าพัน ต้นจะถูกปลูกในช่วงฤดูใบไม้ผลิ แม่น้ำจะไม่ถูกบังคับให้ไหลไปทางเดียวในช่องทางเดียวอีกแล้ว แต่จะไหลไปตามช่องทางต่างๆที่อาจจะซับซ้อนมากขึ้น อาจจะกลายเป็น ห้วยหนองคลองบึง เป็นป่าชายเลน หรือว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมถึง พื้นที่น้ำขังอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็คือปล่อยฟรีตามธรรมชาติ การที่มีน้ำไหลไปตามช่องทางต่างๆแบบนี้หลากหลายเนี่ย ก็จะเป็นการชะลอให้ กระแสน้ำในแม่น้ำสายหลักช้าลง แล้วก็เป็นการช่วยป้องกันการเกิดปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ปัญหาแห้งแล้งที่เกิดขึ้นด้วย เช่นเดียวกับการเพิ่ม สิ่งมีชีวิต ก็เป็นการช่วยลดผลกระทบจาก climate change ได้โดยการหน่วงน้ำไว้ในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ จากพื้นที่เก็บน้ำเหล่านี้ที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ได้ช่วยชะลอน้ำแล้วก็ทำให้ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการช่วยแก้ปัญหา ภาวะโลกร้อนด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เก็บคาร์บอนได้ดีมากด้วยนะครับ จากการพัฒนาเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ช่วยสนับสนุน สิ่งมีชีวิตสัตว์ป่านะครับ เช่นพวก แมลงปอ หญ้า งู นก แล้วก็พวกอัตเตอร์ หรือว่าตัวนากด้วยนะครับ ก็จะเป็นเป็นสัตว์ที่ถ้าพบเจอในบริเวณไหนก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างดีนะครับ ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเขาก็หวังว่าโปรเจกต์นี้ทั้งหมดเนี่ยจะสามารถ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญได้ เพื่อเข้าสู่เป้าหมายของการ Nature Recovery ก็คือการฟื้นฟูทางด้านธรรมชาติ แล้วก็แก้ปัญหา climate change ภาวะโลกร้อน ในลักษณะที่เป็นรูปธรรมเห็นภาพได้ แล้วก็สามารถเป็นหลักฐานที่สำคัญที่ใช้ในการบ่งชี้ว่าอันนี้คือการฟื้นฟู กระบวนการทางธรรมชาติ โดยการพัฒนาระบบแม่น้ำของเขานะครับ ก็เป็นทั้งหมดของข่าวในวันนี้ พอมามองสะท้อนถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยก็คิดว่า เออเขาก็คงมีโครงการลักษณะแบบนี้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเติบโตมาเนี่ยจนถึงอายุเท่านี้เนี่ยก็รู้สึกว่า ไทยเองเราก็ interrupt ธรรมชาติเยอะเหมือนกันนะครับ เรามีการทำคลองคอนกรีต เรามีการเบี่ยงเส้นทางการไหลของน้ำ มีการถางป่าแล้วทำเป็นเมืองอะไรเงี้ยครับ เยอะมากๆเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้หนีไปไหนครับ มันก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็ ฝืนธรรมชาติมันก็จะมีปัญหาตามมาเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เราเราไม่รู้หรอกณวันนั้นที่เราได้ลงมือทำไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ มารู้ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆแก้กันไปนะ ผมไม่ได้โทษใครนะครับ แต่ว่า มันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ ปัญหามันเกิดขึ้นมันก็ต้องมีไว้ให้แก้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ดู case study จากที่ต่างๆ แล้วก็ลองปรับกันดูนะครับว่า เออเราจะปรับใช้วิธีนี้ได้ไหม หรือว่าวิธีอื่นไหมที่อาจจะเหมาะสมมากกว่า เพราะการเอ่อ recover ลักษณะแบบนี้เนี่ย มันอาจจะทำในพื้นที่สาธารณะได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ส่วนตัวไปหมดแล้วเนี่ย มันก็อาจจะยากนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าที่โปรเจกต์ในข่าวเนี่ยครับเขา เป็นพื้นที่ลักษณะแบบไหน เป็นป่าสงวนหรือเปล่าเลยสามารถควบคุมหรือว่าจะจัดการยังไงก็ได้นะไม่กระทบกับเอกชน เพราะว่าจริงๆไทยส่วนมากจะติดปัญหาเรื่องเอกชนนี่แหละแบบเออคนนู้นไม่ยอมคนนี้ไม่ยอมต้องเวนคืนอะไรกันวุ่นวายนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องลองดูนะอืมว่ามันจะสามารถทำได้ไหม แต่ผมเชื่อว่า ด้วยการออกแบบทางวิศวกรรมเนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถเอาชนะธรรมชาติได้นะเออที่ผมยังเชื่ออย่างนี้อยู่นะ แต่ว่า เออเขาก็บางพื้นที่อาจจะเลือกให้เป็นธรรมชาติบำบัดก็คือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ผมยังเชื่อเรื่องหลักวิศวกรรมอยู่ ผมว่าเราเอาได้เราเอาอยู่นะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบเออคือเวนคืนที่แล้วปล่อยให้ท่วมไปอะไรเงี้ยหรอกผมว่า อืมเราสามารถควบคุมมันได้คนชนะธรรมชาติได้นะจริงๆผมคิดว่าอย่างนั้นนะลึกๆนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ก็ไม่ได้นะครับแต่นี่คือความเชื่อส่วนตัวผมรู้สึกว่ามนุษย์เราสามารถจัดการได้นะครับเหมือนเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยพื้นที่เขาอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแต่เขาก็ เอ่อยังมีพื้นที่แห้งๆให้ประชาชนเขาอยู่ได้นะ มันจัดการได้ครับแต่ก็ อาจจะเหมือนแบบก็ ก็เหมือนไม่ทิ้งขยะหน้าบ้านเราไปทิ้งหน้าบ้านคนอื่นอย่างนี้หรือเปล่านะมันก็ต้องมีพื้นที่ที่รับผลกระทบกลับคืนไปจากการที่เราเหมือนไปโกงธรรมชาติอ่ะอืมอันนี้ก็ต้องยอมยอมต้องลองดูนะครับว่าใครจะได้ใครจะเสียยังไงต้องเอามาคุยกันนะครับ ก็อ่ะหวังว่าอนาคตจะมีทางออกที่ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ดูแลในส่วนนี้อยู่นะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ